ในบ้านแล้วนะคะ นี่นมเปรี้ยวเข้าในบ้านแล้วเหลือแต่สองตัวนี้ สองตัวนี้อยู่ตรงนี้หนุนนมเปรี้ยวอยู่ในบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วให้พักผ่อน กินข้าวก่อนเนาะ เอองงงงเส้นใหญ่งง
รุ่นใหม่มาคนก็
เส้นใหญ่งงอีแม่อีแม่ทำอะไรวะ
ขนาดไอโฟน
อีแม่ทำอะไรวะอีแม่เอ้ยอีแม่ไม่ทำข้าวให้กิน
ขนาดไอโฟน
อีแม่ทำอะไรวะ
ยังสอง
บอกว่าสูง
สี่เลยนะครับผมก็ไปตามครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับได้นะครับผมต้นทุกนะครับผม นะครับ แรงทุกแรงทุกคืนนะครับถ้าจะตามอะไรขนาดนั้นนะครับผม นะครับ คือไม่มีปัญญาตามหรอกนะครับผม
ทำข้าวให้น้องกินเลยนะคะ ก็ มีไส้กรอก มีไส้กรอกกับมีหมูหมูอะไรเนาะ
ก็นี่แหละนะครับผมเดี๋ยวก็เดินเวียนไป
คิกเค้นบด ไก่บดนะ เดี๋ยวทำข้าวให้กิน ก็ <laughs> ข้าวก็เหลือน้อยแล้ว <laughs> ข้าว แบ่งให้เส้นใหญ่กับก๋วยจั๊บกินเมื่อเช้านะคะ คุณนาแบ่งให้ก๋วยจั๊บกับเส้นใหญ่กินเมื่อเช้า ต้องทำใหม่เนาะ ทำใหม่อีกหน่อยนึง เหลือน้อยเดียว
ให้ท่านได้มาจอดรถ
ทำใหม่อีกนิดนึงนะคะอีกหน่อยนึง อันนี้เป็นข้าวที่แบ่งไปให้แม่ลายโอ้ดูนาลืมบอกไปนะคะแม่ลายเขากินข้าวกับลูกเขาเนาะ แม่พี่พ่อหมวดฟื้นเดอร์กับแม่คำใสเลี้ยงอยู่นะคะ เมื่อคืนคุณมีคนถามว่า คุณใบตองบอกว่าฝากแม่ลายด้วยนะลืมไปแม่ลายแม่ลายมีมีพ่อหมวดฟื้นเดอร์กับ แม่ลายกินกับลูกๆนั่นเองนะคะมีพ่อหมวดฟื้นเดอร์กับเอ่อแม่คำใสเลี้ยงอยู่นะคะเนาะกินกับก๋วยจั๊บเนาะ หนูนาก็เอ๊ะทำไมหนูนาลืม ลืมคิดนะคะดูเส้นใหญ่มันนอนอยู่ข้างล่างเส้นใหญ่ก็นอนเป็นเงาตามตัวแม่หนูนาอยู่นี่แหละ
นะครับถ้าไม่ปลอดภัยก็ลงได้
น้องก็มีคนให้ข้าวอยู่คือพ่อหมวดฟื้นเดอร์
นะครับก็สามารถที่จะมาจอดได้
พ่อหมวดฟื้นกับพ่อแม่คำใส
หลังจากปรับดินนะครับผมแกก็จะทำเนี่ยนะครับผมตั้งศาลหน้าบ้านนะครับ แกก็ บ้านศาลพระภูมิของแกนะครับผม นะครับแกก็จะทำนะครับ เพราะว่าศาลที่แรกแกก็ทำมาแล้วนะครับศาลที่แรก แล้วก็
มีแม่คำใสกับพ่อหมุนฟื้นเดอร์ให้อาหารอยู่นะคะ ก็ลืมนึกไปว่าเอ๊ะแม่ลายได้ข้าวปลาอาหารที่ไหนกินเนาะ
แค่ส่วนขาได้มา
แม่ลาย
นะครับผมได้มา
แม่ลายกินกับลูกลูกนะคะ กินกับลูกๆกินกับก๋วยจั๊บเป็นส่วนใหญ่ กินกับก๋วยจั๊บซึ่งอยู่กับแม่คำใสพ่อหมดฟินเดอร์ แล้วก็กินกับเอ่อ
สมมติว่า
เส้นใหญ่บ้างเล็กน้อยนะคะ เท่าที่หนูนาเอาไปให้เนาะ
มาดูนะครับ
เป็นบางครั้ง
ก็มาได้นะครับผมเอาข้าวสาร
บางคืน
ก็จะไปให้
บ้าง ไม่ไม่ใช่ปริมาณน้อยเนาะแต่ว่าเป็นบางครั้ง เป็นบางค่ำบางคืน บางทีที่รู้ว่า ว่าน้องเมฆไม่อยู่ โอ้ยกล่องคอยกระตุก <laughs> กล่องตกค่ะพี่น้อง โอ้ยกล่องกระได กล่องเฮียกล่องตกสิใหญ่ตกใจหมดเลยลาลามันสิฝาดบาดปาก บันดาลใจ ทำให้เราตื่นเช้า หมานี่เองนะคะ ถ้าไม่มีหมาจะตื่นเมื่อสักสามโมงเช้าถ้าไม่มีหน้าที่การงานอะไรเนาะ ตื่นสักสามโมงเช้าเลย นาก็จะตื่นสายถึงวัน ถึงวันพรุ่งนี้นะคะ อีกคืนนึงเนาะจะนอนอีกคืนนึง ตื่นสายอีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้ แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่เดือนหน้า
เพราะว่าเรา
ออกกำลังกาย อันดับแรกจะตื่นมาออกกำลังกายนะคะพาน้องหมาออกกำลังกาย ลูกหมาก็ไปจิ้งช่อง ไปไปทำภารกิจส่วนตัวเขา เราก็ตื่นมาออกกำลังกาย เสร็จแล้วก็ อาบน้ำซักผ้านะคะซักผ้าอาบน้ำ ซักผ้าอาบน้ำเสร็จแล้วก็ แต่งหน้าเตรียมตัวไปหน้าลุงพลนะคะ ไปทำเวรหน้าลุงพล
โลนะครับผมสวัสดีนะครับผม
อาจจะตื่นสักประมาณตีสี่นะคะ ตื่นสักประมาณตีสี่ เลยนี้ไปเลยเดือนหน้าหนูนาจะตื่นตีสี่เด้อตื่นตีสี่ทันทุกอย่างนะ ทันทุกอย่างเลยตื่นตีสี่ ทำอะไรก็ทันนะ
นะครับไม่ได้อยากว่า
ตื่นตีสี่นี้ทำอะไรก็ทันหมด ทำข้าวให้น้องก่อนนะคะ ขาวกลับมาแล้วจ้าทำข้าวข้าวให้ขาวก่อนนะคะ